กลางพิธีศักดิ์สิทธิ์พระถูกตำรวจลากตัวต่อหน้าผู้คนนับร้อย แต่ทันทีที่มือของเจ้าหน้าที่แตะร่างพระทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป เสียงระฆังดังขึ้นเองสายสิญจน์เคลื่อนไหวโดยไม่มีใครแตะต้อง สิ่งที่ถูกปลุกในวันนั้นไม่ใช่เพียงความลับของวัดเก่า แต่มันคือบางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมาเลย ในเช้าวันหนึ่ง หมอกบางคลอคลุมวัดเก่าในหุบเขาเงียบสงัด เสียงระฆังดังแผ่วเบา สะท้อนก้องไปทั่วลานหินเย็น พระอาจารย์กมล กำลังประกอบพิธีเรียกขวัญให้ชาวบ้านที่มาร่วมจำนวนมาก กลิ่นธูปลอยคลุ้ง ปะปนกับกลิ่นดินชื้นจากฝนเมื่อคืน สายลมพัดผ่าน พาเสียงสวดมนต์ลอยไปไกลราวกับเสียงจากอีกโลกหนึ่ง เด็กชายตัวเล็กนั่งกอดเขามองพระอาจารย์ไม่วางตา ในมือของพระถือสายสิญจน์สีขาว ดวงตาท่านสงบ แต่ลึกในแววตานั้นกลับมีบางสิ่งที่ไม่อาจอ่านออก จู่ๆเสียงเครื่องยนต์ก็ดังขึ้น รถตำรวจหลายคันแล่นเข้ามาในวัดพร้อมเสียงเบรกกระทันหัน ชาวบ้านพากันแตกตื่น บางคนรีบหลบไปหลังศาลา บางคนยกมือไหว้ขอพรอย่างสั่นเทา นายตำรวจระดับสูงก้าวลงจากรถ สีหน้าตึงเครียด สายตาเขาจ้องไปที่พระอาจารย์อย่างไม่ระวาง พระอาจารย์กมลยังคงนั่งนิ่ง ไม่พูดไม่ขยับ เพียงมองตรงไปข้างหน้าเหมือนไม่ได้เห็นภาพตรงหน้าเลย เสียงประกาศจากลำโพงดังขึ้น พระกมลโปรดหยุดพิธีและออกมามอบตัวเดี๋ยวนี้ ชาวบ้านอึ้ง เสียงกระซิบดังทั่วลาน ไม่มีใครเข้าใจว่าท่านทำผิดสิ่งใด พระอาจารย์ค่อยๆลุกขึ้น สายสิญจน์ยังคงพันรอบข้อมือ เสียงระฆังที่ลมพัดเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนเตือนใจใครบางคนว่าความจริงกำลังจะปรากฏ เมื่อเจ้าหน้าที่ก้าวเข้ามาใกล้ อุณหภูมิรอบตัวเหมือนลดลงทันที ลมหยุดพัด เสียงนกเงียบสนิท พระอาจารย์ยกมือขึ้นพนม ดวงตาท่านหลุบต่ำ ริมฝีปากขยับเบาๆราวกับสวดมนต์บทสุดท้าย ทันใดนั้น สายสิญจน์ในมือของพระเริ่มขยับเอง คล้ายมีพลังบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ภายใน ตำรวจสองนายรีบเข้าประคองแขนพระ แต่ทันทีที่สัมผัส ทั้งคู่สะดุ้ง ราวกับถูกกระแสไฟดูดผ่านร่าง เสียงอื้ออึงดังขึ้นรอบวัด คนเริ่มร้องไห้ บางคนพึมพำว่าของศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่ให้แตะตัว แต่พระอาจารย์กลับยิ้มจางๆ แววตาสงบ แล้วกล่าวเพียงคำเดียวว่า ทุกอย่างถึงเวลาแล้ว เสียงของพระอาจารย์กมลเบา แต่ชัดเจนพอจะทำให้ทุกคนรอบลานต้องหยุดนิ่ง นายตำรวจใหญ่ขมวดคิ้ว ท่านพูดว่าอะไรนะพระอาจารย์ พระอาจารย์ไม่ตอบ เพียงหันไปมองต้นโพใหญ่กลางวัด ใบโพไหวสถาน ทั้งที่ลมยังไม่พัด เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่จากมือใคร ระฆังเองขยับแกว่ง ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังจับไว้ ตำรวจคนหนึ่งสบถออกมาเบาๆนี่มันอะไรกันเนี่ย ชาวบ้านเริ่มสวดมนต์ บางคนคุกเข่ากับพื้น น้ำตาไหลไม่หยุด พระอาจารย์กมลเดินช้าๆไปยังลานหิน ฝีเท้าท่านแน่นแต่สงบ ทุกก้าวที่เดิน พื้นดินเหมือนสั่นสะเทือนเล็กน้อย ท่านกำลังทำพิธีต้องห้ามใช่ไหม นายตำรวจถามอีกครั้ง น้ำเสียงเข้มแต่แฝงความกลัว พระอาจารย์หยุด หันมามอง พิธีนี้ไม่ใช่เพื่ออำนาจไม่ใช่เพื่ออาถรรพ์แต่เพื่อปลดปล่อยสิ่งที่พวกท่านเองเป็นผู้ปลุกขึ้นมาคำพูดนั้นทำให้นายตำรวจนิ่งงัน เขาหันมามองลูกน้อง แต่ไม่มีใครกล้าขยับ เสียงสวดมนต์ของพระอาจารย์เริ่มดังขึ้น เป็นภาษาบาลีเก่าแก่ ถ้อยคำที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่ทำให้ทุกคนรู้สึกขนลุกซู่ กลิ่นธูปเปลี่ยนกลายเป็นกลิ่นไม่จางๆ เหมือนกระดาษเก่ากำลังถูกเผา เงาของต้นโพเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆ แม้ดวงอาทิตย์ยังอยู่สูงกลางฟ้า นายตำรวจตะโกนสั่ง หยุดพิธี จับตัวเขาไว้เดี๋ยวนี้ แต่ทันใดนั้น เสียงดัง ปัง เหมือนฟ้าผ่า สายสิญจน์สีขาวที่พันรอบแขนพระขาดสะบั้น แสงสีทองพุ่งขึ้นจากพื้น จนทุกคนต้องยกมือปิดตา เมื่อแสงดับลง พระอาจารย์ยืนนิ่ง เงียบสงบ แต่ดวงตาของท่านเปลี่ยนไป มันวาวราวกับสะท้อนเปลวไฟจากภายใน นายตำรวจใหญ่ถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก นี่มันไม่ใช่คนแล้ว พระอาจารย์ก้าวเข้ามาใกล้ ทุกก้าวที่ท่านเดิน เสียงแผ่นหินใต้เท้าดังคล้ายแตกหัก สิ่งที่อยู่ในนี้ไม่ได้ต้องการจะทำร้ายใคร เสียงท่านดังขึ้นอีก แต่มันถูกขังมานานเกินไป ขณะพูด สายลมแรงพัดวูบ เศษใบโพปลิวว่อนรอบวัด จนมองเห็นลายสลักโบราณบนพื้นหินปรากฏขึ้นทีละบรรทัด นายตำรวจพยายามยกปืน แต่มือกลับสั่น ปลายนิ้วชาเหมือนไม่มีแรง พระอาจารย์หันมามองตรง สิ่งที่พวกท่านกลัวไม่ได้อยู่ในตัวข้า แต่มันอยู่ในใจของพวกท่านเอง เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากที่ใดที่หนึ่ง ไม่มีใครรู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน หรือว่าเป็นเสียงของลม ทันใดนั้น ร่างของพระอาจารย์เริ่มเลือนราง เหมือนควันธูปที่กำลังจางหายไปในอากาศ ตำรวจคนหนึ่งร้องลั่น ท่านหายไปแล้ว แต่ก่อนที่ทุกคนจะขยับ รอยเลือดเล็กๆปรากฏบนพื้นหิน เรียงตัวเป็นอักษรโบราณ เหมือนข้อความที่ถูกฝากไว้ นายตำรวจใหญ่เดินเข้าไปช้าๆ พยายามมองให้ชัด ตัวอักษรนั้นแปลได้ว่า เมื่อศรัทธาถูกใช้เพื่ออำนาจความจริงจะกลืนกินผู้ใช้มันเอง เขายืนนิ่ง เหงื่อไหลทั่วใบหน้า ความเงียบปกคลุมทั่ววัด มีเพียงเสียงระฆังที่ดังอีกครั้ง คราวนี้ดังช้าหนักและโหยหวนกว่าครั้งไหนๆ และจากหลังต้นโพ เงาดำร่างหนึ่งปรากฏขึ้นอีกครั้ง ราวกับพระอาจารย์ยังไม่จากไปจริงๆ มือของท่านยกขึ้น ชี้ตรงไปที่นายตำรวจใหญ่ แววตาท่านเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง นายตำรวจใหญ่ยืนนิ่ง เหงื่อเม็ดโตไหลตามขมับ สายตาจับจ้องไปยังเงาร่างที่ปรากฏหลังต้นโพ แสงแดดยามบ่ายค่อยๆหม่นลง เมฆดำก่อตัวเหนือวัดอย่างรวดเร็ว เสียงลมเริ่มหวีดหวิว กลิ่นคาวโลหิตแผ่วบางในอากาศ พระอาจารย์สิ่งที่ดูเหมือนพระอาจารย์ ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ร่างท่านพร่าเลือนราวกับเป็นควัน แต่เงาบนพื้นกลับเข้มขึ้นทุกวินาที ทำไมท่านถึงชี้มาที่ข้า เสียงนายตำรวจใหญ่สั่นเครือ มือที่ถือปืนสั่นจนแทบหลุดจากการควบคุม พระเจ้าคือคนเริ่มต้นทั้งหมด เสียงของพระอาจารย์ดังขึ้น ก้องกังวานในใจของทุกคน แต่ไม่มีใครเห็นว่าท่านขยับปากเลย นายตำรวจชะงัก หัวใจเต้นแรง เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าว แต่กลับรู้สึกเหมือนพื้นหินใต้เท้าโยบลง ข้าแค่ทำตามคำสั่ง เขาพูดตะกุกตะกัก ข้าไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพิธีนี้ พระอาจารย์ก้าวออกจากเงา ร่างท่านปรากฏชัดขึ้น แต่คราวนี้จีวรของท่านเปียกโชก ราวกับเพิ่งลุกจากแม่น้ำ เมื่อ6 เดือนก่อน เสียงของท่านแผ่วแต่ชัด มีการขุดค้นใต้ลานวัดนี้เพื่อสร้างถนนใหม่ เจ้าคือคนอนุมัติเอกสารนั้น นายตำรวจกลืนน้ำลาย ภาพในหัวย้อนกลับมา คืนหนึ่งเขาได้รับเอกสารเร่งด่วน จากนักธุรกิจผู้สนับสนุนโครงการถนน พร้อมซองเงินหนาในลิ้นชัก เขาหลับตา ภาพธูปที่ไม่เองในห้องทำงานผุดขึ้นในความคิด เสียงกระซิบเบาๆตอนนั้น เมื่อดินถูกรบกวนวิญญาณจะไม่หลับอีกต่อไป พระอาจารย์ค่อยๆยกมือขึ้น ฝ่ามือท่านเปิดออก มีดอกบัวสีดำอยู่ในนั้น กลีบแห้งแตกละเอียดแต่ไม่ร่วง เจ้าขุดที่ซึ่งไม่ควรถูกแตะต้อง และตอนนี้สิ่งที่อยู่ใต้พื้นนั้นได้ตื่นขึ้นแล้ว ลานวัดเริ่มสั่น ฝุ่นผงปลิวขึ้นเป็นวง เสียงกรีดร้องเบาๆดังมาจากใต้ดิน เหมือนเสียงผู้คนหลายร้อยกำลังเรียกขอความช่วยเหลือ ชาวบ้านบางคนวิ่งหนี บางคนทรุดตัวร้องไห้ ตำรวจหลายคนโยนหมวกเหล็กทิ้ง แล้วก้มกราบกับพื้นอย่างตื่นตระหนก นายตำรวจใหญ่ยังยืนอยู่ ดวงตาเบิกกว้าง เขาตะโกนออกมา ถ้าอย่างนั้นท่านต้องการให้ข้าทำอะไร พระอาจารย์หลุบตาลง เจ้าต้องคืนสิ่งที่เจ้าขโมยไป ขโมย เขาทวนคำ ข้าไม่ได้ แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบ เสียงโลหะตกกระทบพื้นดังขึ้นจากด้านหลัง ลูกน้องนายตำรวจคนหนึ่งทำกระเป๋าหล่น ภายในเต็มไปด้วยของโบราณ พระเครื่องหินจารึกผงดินศักดิ์สิทธิ์ พระอาจารย์มอง สายตานั้นนิ่งและเศร้า สิ่งเหล่านี้เป็นตราประทับของคำสัญญาเก่า เมื่อมันถูกนำออกมาวิญญาณที่ถูกผนึกไว้จะหาทางกลับคืนสู่ผู้ละเมิด นายตำรวจใหญ่ถอยหลังอีก มือสั่น ริมฝีปากซีดเผือด หมายความว่า พวกเราจะถูกมันตามกลับมา พระอาจารย์ไม่ตอบ แต่รอยยิ้มจางๆบนใบหน้าท่าน เย็นเยือกยิ่งกว่าคำพูดใดๆ จู่ๆเสียงร้องโหยหวนดังขึ้นจากในกระเป๋า ของทุกชิ้นเริ่มสั่น พระเครื่องแตก ผงดินกระจาย และเงาดำไหลออกมาจากข้างในราวกับควันหนา ตำรวจหลายคนล้มลง ร้องด้วยความกลัว บางคนพยายามวิ่งหนีแต่กลับสะดุดล้มกลางลาน ขาของพวกเขาถูกพันด้วยเงาดำที่ไม่มีร่าง นายตำรวจใหญ่พยายามยิง แต่กระสุนที่ออกจากปืนหายไปในอากาศ เหมือนไม่มีเสียงไม่กระทบสิ่งใด พระอาจารย์ยกมืออีกครั้ง ดอกบัวสีดำในมือเริ่มเปล่งแสงสว่าง ร่างเงาดำรอบวัดค่อยๆหยุด เหมือนถูกสะกด ข้าจะพามันกลับไปยังที่เดิม แต่พวกเจาะต้องสัญญา จะไม่แตะต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้อีกไม่ว่าด้วยเหตุใด นายตำรวจใหญ่คุกเข่าลง เสียงเขาสั่น ข้าสัญญา พระอาจารย์หลับตา แสงสีทองแผ่กระจายทั่ววัด เงาดำทั้งหมดไหลกลับเข้าสู่พื้น เสียงคร่ำครวญเงียบลงทีละน้อย แต่ก่อนที่แสงจะดับ นายตำรวจเห็นบางสิ่ง เงาของพระอาจารย์กำลังจางหาย เหมือนถูกดูดกลับสู่พื้นดินพร้อมกับสิ่งที่ท่านสะกดไว้ เมื่อทุกอย่างสงบ เหลือลานวัดที่เงียบงัน กลิ่นธูปยังคงลอยอ้อยอิง นายตำรวจเดินช้าๆไปยังที่ซึ่งพระอาจารย์ยืน มีเพียงดอกบัวสีดำตกอยู่บนพื้น แต่ตอนนี้มันกลายเป็นสีเทา เย็นเฉียบเมื่อปลายนิ้วสัมผัส เขาก้มมอง และได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหู เสียงนั้นคุ้นเคย เจ้าคิดว่าพิธีจบแล้วจริงหรือ นายตำรวจใหญ่สะดุ้งสุดตัว เสียงนั้นชัดเจนจนรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่พ่นรดต้นคอ เขาหันขวับไปด้านหลัง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงสายลมพัดผ่านเบาๆ ใบโพร่วงหล่นลงทีละใบ กระทบพื้นด้วยเสียงแผ่ว คล้ายเสียงหัวใจเต้นช้าๆของใครบางคน เขาก้าวถอยหลัง มือกำดอกบัวสีเทาแน่น แต่ยิ่งกำแน่นเท่าไร ดอกบัวก็เริ่มสั่นไหวเอง กลีบแห้งแตกเป็นเส้นเล็กๆเหมือนเส้นเลือด เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้หูจนขนลุก ข้ายังอยู่ใต้ดินที่เจ้าเหยียบอยู่ นายตำรวจใหญ่เผลอปล่อยดอกบัวตก มันกลิ้งไปตามพื้นหิน หยุดอยู่ตรงกลางลาน แล้วแตกออกเป็นผงสีดำ จากผงนั้น เงาเล็กๆคล้ายมือมนุษย์คืบคลานออกมา ตามด้วยเสียงครวญครางเบาๆ เหมือนเสียงคนถูกขังมานานนับร้อยปี เขาถอยหลัง แต่เท้าสะดุดกับของบางอย่าง เป็นหีบไม้เก่าแตกพังที่ฝังอยู่ครึ่งหนึ่งในพื้น บนฝาหีบมีตราประทับโบราณลึกจนเลือดซึมจากปลายนิ้วที่แตะต้อง นายตำรวจใหญ่ใจเต้นแรง หัวใจเต้นรัวจนรู้สึกเหมือนจังหวะจะไม่หยุด นี่มันหีบเดียวกับในรายงาน เขาพึมพำเบาๆ รายงานที่ถูกเก็บเงียบไว้ในแฟ้มลับของหน่วย เล่าว่ามีหีบประหลาดใต้ลานวัด แต่ตอนนั้นเขาเองคือคนสั่งให้ปิดคดี เพราะไม่ต้องการให้ใครรู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับการก่อสร้างถนนที่เขาอนุมัติ ตอนนี้หีบนั้นอยู่ตรงหน้า และมันกำลังเปิดออกทีละน้อย โดยที่ไม่มีใครแตะต้องเลย เสียงไม้เสียดสีกันช้าๆดัง เอียด กลิ่นเหม็นชื้นผสมกลิ่นกำยานเก่าโชยออกมา ภายในมืดสนิท แต่มีแสงสีแดงเรืองขึ้นจากข้างในเหมือนถ่านไฟ เขาจ้องมอง เห็นเงาเล็กๆเคลื่อนไหวอยู่ในนั้น เหมือนมีสิ่งมีชีวิตกำลังขยับตัว เสียงกระซิบกลับมาอีก คราวนี้หลายเสียงพร้อมกัน ดังรอบวัด ชายชราเสียงหญิงเสียงเด็ก เราไม่เคยหลับเราไม่เคยไปไหน นายตำรวจใหญ่ยกปืนขึ้น อย่าเข้ามา เสียงเขาแตกพร่า แต่มือยังสั่นหนัก ลมพัดแรง ธูปที่ปักไว้รอบลานดับพร้อมกันทั้งหมด เหลือเพียงเปลวไฟจากตะเกียงบูชากลางวัด ที่ส่องให้เห็นเงาของพระอาจารย์ปรากฏอีกครั้ง คราวนี้เงานั้นอยู่ตรงหลังหีบ ท่านพระอาจารย์ เสียงนายตำรวจแผ่วเบา พระอาจารย์เงยหน้าช้าๆแววตาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่มีความเมตตา มีแต่ความเศร้าและโกรธในเวลาเดียวกัน เจ้าสาบานแล้วว่าจะไม่แตะต้องสิ่งนี้อีก เสียงท่านหนักแน่น แต่เจ้ายังยืนอยู่ตรงนี้ต่อหน้า หีบที่ไม่ควรถูกเปิด ข้าไม่ได้เปิดมัน นายตำรวจร้อง มันเปิดเอง พระอาจารย์เดินเข้าใกล้ ทุกย่างก้าวของท่านทำให้พื้นหินแตกร้าว เสียงเหมือนกระดูกแตกดังตามจังหวะเท้า ไม่มีสิ่งใดเปิดเองได้ ทุกอย่างต้องมีผู้อนุญาต คำพูดนั้นเหมือนคมมีดแทงลึกลงในใจ นายตำรวจใหญ่ก็มองมือของตัวเอง เลือดไหลจากปลายนิ้วที่เขาแตะหีบก่อนหน้านี้ หยดเลือดนั้นหยดลงตรงรอยสลักบนหีบ เป็นเหมือนกุญแจปลดผนึกโดยไม่ตั้งใจ ทันทีที่เลือดหยดสุดท้ายซึมหายไป หีบเปิดออกเต็มที่ แสงสีแดงพุ่งขึ้นท้องฟ้า เสียงกรีดร้องดังลั่นทั่วลานวัด ร่างเงาดำพวยพุ่งขึ้นจากหีบ หมุนวนรอบต้นโพ และเริ่มแผ่กระจายไปรอบหมู่บ้าน พระอาจารย์หลับตา มือท่านพนม มันสายเกินไปแล้ว นายตำรวจใหญ่ทรุดลงกับพื้น สายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ข้าทำอะไรลงไป แต่พระอาจารย์ยังไม่ละสายตา เจ้าต้องแก้ด้วยมือของเจ้าเอง อย่างไรบอกข้าที เสียงนายตำรวจสั่นสะท้าน พระอาจารย์เงียบ มองท้องฟ้าที่เริ่มมืดลง มีเพียงการสละสิ่งที่เจ้ารักที่สุดเท่านั้นที่จะปิดผนึกได้อีกครั้ง สิ่งที่ข้ารักที่สุด เขาทวนคำ แต่ในใจกลับคิดถึงใบหน้าภรรยา ลูกชายวัย8 ขวบที่รออยู่ที่บ้าน และบ้านหลังใหม่ที่สร้างด้วยเงินสินบนจากโครงการนั้น ดวงตาเขาเริ่มพร่ามัว หัวใจเต้นแรง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้แผ่วลงอ้อนวอน เจ้ารู้แล้วใช่ไหมว่าต้องทำอย่างไร พระอาจารย์หันหลัง ก้าวช้าๆไปยังหีบ ในมือท่านถือสายสิญจน์ที่ขาดมาก่อนหน้านี้ ตอนนี้มันเริ่มเรืองแสงสีทองอีกครั้ง ทุกชีวิตมีราคาของมัน เจ้าจะเลือกชะตาใดปล่อยให้ทุกสิ่งดับสูญหรือยอมแลกเพื่อหยุดมัน เสียงหัวใจของนายตำรวจดังขึ้นในความเงียบ และในดวงตาของเขา มีประกายของความกลัวที่กลายเป็นตัดสินใจ นายตำรวจใหญ่ค่อยๆเงยหน้าขึ้น เหงื่อไหลอาบข้างแก้ม หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกจากอก เสียงลมหายใจของเขาสะท้อนในความเงียบของวัด สายตาเหลือบมองไปยังหีบไม้ที่เปิดอ้าราวกับปากปีศาจ แสงสีแดงยังคงส่องวาบวับอยู่ภายใน เหมือนดวงตาที่กำลังมองตอบกลับมา เขากำมือแน่น กลืนก้อนแข็งๆในลำคอ ภาพใบหน้าของลูกชายผุดขึ้นมาในความคิด เสียงหัวเราะของเด็กน้อย เสียงภรรยาที่เรียกชื่อเขาอย่างอ่อนโยน หัวใจบีบรัดจนแทบขาด เขากระซิบเบาๆถ้ามันต้องแลกด้วยชีวิตข้าก็ให้เป็นเช่นนั้น พระอาจารย์กมลยังยืนนิ่ง จีวรของท่านปลิวสะบัดเบาๆตามแรงลมที่เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ จงแน่ใจในสิ่งที่พูด คำสาบานที่เปล่งออกในวัดนี้จะย้อนกลับมาเสมอ นายตำรวจใหญ่พยักหน้า น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว ข้ายอมทุกอย่างขอเพียงมันจบลง ทันใดนั้น แสงสีแดงในหีบเริ่มเคลื่อนไหว กลายเป็นควันหมุนวนล้อมรอบร่างเขา กลิ่นเหม็นไม่จากเนื้อหนังลอยออกมาแผ่วๆ แต่เขาไม่ขยับ เขาเพียงหลับตาแน่น มือจับดอกบัวสีเทาที่แตกคามือเมื่อครู่ พระอาจารย์ยกสายสิญจน์ในมือขึ้น เริ่มสวดมนต์ด้วยเสียงต่ำและหนักแน่น บทสวดที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน เสียงนั้นก้องไปทั่ววัด เหมือนคลื่นเสียงที่ทะลุผ่านกายทุกคนที่เหลืออยู่ ควันสีแดงหมุนเร็วขึ้น กลายเป็นวงกลมล้อมลานหิน ฝุ่นและเศษใบโพปลิวว่อน ต้นโพสั่นสะเทือนราวกับกำลังจะถอนราก นายตำรวจใหญ่เริ่มร้อง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนที่เจ็บ แต่เป็นเสียงของความทรมานจากข้างใน อากกกก เลือดเริ่มซึมออกจากตา แต่เขายังคงยืน ร่างเขาสั่นสะท้าน แต่สายตายังคงจ้องไปที่พระอาจารย์อย่างไม่ละสายตา พระอาจารย์เร่งเสียงสวด สายสิญจน์ในมือสว่างจ้า แล้วโยนปลายเส้นตรงเข้าสู่แสงสีแดงนั้น ทันทีที่ปลายสายสิญจน์สัมผัสควัน แสงระเบิดขึ้นเป็นเส้นประกายไฟพุ่งขึ้นฟ้า เสียงระฆังวัดดังขึ้นเองอีกครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง แล้วทุกอย่างก็หยุดนิ่ง ควันหายไป แสงดับ เหลือเพียงเถ้าดำที่ปลิวไปตามลม ตรงกลางลานวัด ไม่มีหีบ ไม่มีเงา มีเพียงร่างของนายตำรวจใหญ่ที่คุกเข่ากับพื้น ในมือยังคงถือสายสิญจน์ที่ไม่ครึ่งเส้น พระอาจารย์ก้าวเข้ามาช้าๆ สายตาท่านอ่อนโยนขึ้น เจ้าทำในสิ่งที่ข้าทำไม่ได้ นายตำรวจเงยหน้าขึ้น เสียงเขาเบาแทบกระซิบ ข้ามันจบแล้วใช่ไหม พระอาจารย์นิ่ง มองไปยังท้องฟ้าที่กลับมาดว่างอีกครั้ง สำหรับเจ้ามันจบแล้ว แต่สำหรับสิ่งที่เจ้าปลุกขึ้นมามันเพิ่งเริ่มต้น นายตำรวจหันมามอง หมายความว่าอะไร พระอาจารย์ไม่ตอบ เพียงชี้ไปยังพื้นหินตรงหน้า รอยแตกเล็กๆปรากฏขึ้นตรงที่หีบเคยอยู่ จากรอยแตกนั้น มีควันสีดำบางๆลอยออกมาเบาๆลมหยุดพัด อากาศเย็นเฉียบลงในทันที พระอาจารย์หลับตา ข้าได้ผนึกพลังไว้แต่ไม่ใช่วิญญาณทั้งหมด อีกส่วนหนึ่งมันเลือกที่อยู่กับเจ้า นายตำรวจใหญ่สะดุ้ง อะไรนะหมายความว่า ยังไม่ทันพูดจบ เงาดำแผ่วบางปรากฏขึ้นบนผิวหนังของเขา เริ่มจากข้อมือลามไปถึงต้นแขน เหมือนหมึกที่ค่อยๆซึมเข้าสู่ร่างกาย เขาร้องออกมาอีกครั้ง ไม่ ข้าไม่ต้องการมัน พระอาจารย์เพียงกล่าวเสียงเรียบ เจ้าคือผู้เปิดเจ้าคือตราประทับใหม่ ตราบใดที่เจ้ายังหายใจวิญญาณนั้นจะไม่หลับอีก นายตำรวจทรุดลงกับพื้น มือสั่น ข้าทำเพื่อช่วยทุกคนทำไมต้องเป็นข้า พระอาจารย์ย่อตัวลง วางมือบนบ่าของเขา เพราะไม่มีใครบริสุทธิ์ในเรื่องนี้ เจ้าทำเพื่อชดใช้ไม่ใช่เพื่อหนีกรรม ทันใดนั้น เสียงวิทยุตำรวจดังขึ้นจากรถที่จอดอยู่นอกวัด เสียงเจ้าหน้าที่หญิงเรียกขานชื่อเขาซ้ำๆผู้กำกับเอกชัยตอบด้วยข้าได้ยินไหมคะ แต่เขาไม่ตอบ สายตาเหม่อมองพื้น เสียงหายใจหนัก ร่างกายเริ่มเย็นลงเรื่อยๆ พระอาจารย์ค่อยๆลุกขึ้น มองฟ้าที่กลับมามีแสงแดดอีกครั้ง ท่านเดินช้าๆออกจากลาน จีวรของท่านปลิวตามลม ก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงเงาของผู้กำกับเอกชัย ยังคงคุกเข่าอยู่กลางลาน เงานั้นยาวเหยียด และในเงานั้นมีอีกเงาหนึ่งซ้อนอยู่ เงาที่เคลื่อนไหวสวนกับเจ้าของ เหมือนกำลังยิ้มในความเงียบงันของวัดเก่า แสงสุดท้ายของวันทอดยาวลงบนลานหิน เสียงระฆังวัดดังแผ่วเบา ต้นโพเริ่มสงบนิ่งอีกครั้ง กลิ่นกำยานยังคงลอยอ้อยอิ่งในอากาศ ชาวบ้านทยอยกลับเข้ามาทีละคน ไม่มีใครพูดอะไร ทุกคนเพียงยกมือไหว้ต่อหน้าพระอาจารย์ที่ไม่มีอยู่แล้ว เหลือเพียงรอยเท้าบนพื้นและเศษสายสิญจน์ไม่เกรียม เจ้าหน้าที่ตำรวจจากในเมืองมาถึงในเย็นนั้น พวกเขาพบร่างของผู้กำกับเอกชัย ยังคงคุกเข่าอยู่กลางลาน ดวงตาปิดสนิท บนใบหน้ามีรอยยิ้มสงบ แต่เมื่อแสงไฟจากรถตำรวจส่องเข้ามา เจ้าหน้าที่คนหนึ่งร้องเบาๆ เพราะเงาของผู้กำกับยังปรากฏอยู่บนพื้น แม้ไม่มีร่างของเขาให้เงาตกกระทบ วันต่อมา วัดถูกปิดเงียบ ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก ต้นโพใหญ่เริ่มมีใบเปลี่ยนสี จากเขียวกลายเป็นแดงเข้มเหมือนเลือด ข่าวลือเริ่มแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ว่าทุกคืนในเวลาหลังตี 3จะมีเสียงระฆังดังขึ้นเอง3 ครั้ง ตามด้วยเสียงสวดมนต์ที่ไม่มีใครเข้าใจ บางคนบอกว่าเห็นชายในชุดตำรวจ เดินอยู่รอบลานวัด ถือสายสิญจน์ขาดครึ่งเส้น และยืนมองต้นโพอยู่นานก่อนจะหายไปในความมืด ไม่มีใครกล้าเรียกชื่อเขา เพราะทุกคนรู้ว่า ผู้กำกับเอกชัยไม่ได้จากไปไหน เขาเพียงทำหน้าที่ ปกป้องตราผนึกนั้นไว้ ในฐานะผู้เฝ้าใหม่ของวัดเก่า เสียงลมพัดผ่าน ใบโพหล่นลงเบาๆ และระฆังใบหนึ่งก็สั่นเองอีกครั้ง ดัง3 ครั้ง แล้วเงียบงัน ราวกับเตือนว่า บางคำสาบานไม่มีวันจางหายไปตามกาลเวลา